สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Boy Harley กันอีกแล้วนะครับ อ่า คลิปนี้เนาะพอดีผมเปิดดูตู้เสื้อผ้าตัวเองนะครับ แล้วไปเจอเสื้อฮาเล่ เราก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องเสื้อฮาเล่ให้เพื่อนๆฟังนะ จริงๆผมมองว่าคนที่ขี่ฮาเล่เนี่ย ทุกคนต้องมีเสื้อฮาเล่ แล้วก็ต่อให้คนที่ยังไม่มีฮาเล่ขี่เลยนะ ตอนผม อ่าชอบฮาเล่ใหม่ๆเนี่ย เราก็จะเริ่มจากเสื้อใช่ไหมครับ ซึ่ง อ่าตอนนั้นอะที่ยังไม่มีฮาเล่ขี่นะครับผมเนี่ย เอาแหละเรามีความรู้สึกคือแบบขอให้มีเสื้อฮาเล่สักตัวหนึ่งก็ยังดีใส่กางเกงยีนนะ แล้ว ก็เริ่มเลยครับผมอะเริ่มจากการซื้อเสื้อฮาเล่นะตัวแรกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นี่ครับ อันนี้ขอเมาส์หน่อยนะอันนี้เป็นเสื้อฮาเล่ตัวแรกของผมเลยนะที่ผมซื้อ ตอนซื้อนี่ โอ้อันนี้ถ่ายมือเดียวนะครับโทษทีอ๋อ ตัวแรกเลยตัวนี้ครับ เสื้อฮาเล่เนาะตอนนั้นได้มาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปีใหม่เลยนะครับ เสื้อฮาเล่นี่เอกลักษณ์ของเขาเลยนะจะมี ตอกปีนะครับเนี่ย สองพันสิบสาม เอช ดี ตัวนี้จำได้ว่าซื้อเนี่ยแหละครับซื้อตอนปี สองพันสิบสาม นี่แหละรู้สึกจะตัวประมาณถ้าตอนนั้นนะ ผมว่านะตัวนี้น่าจะได้มาประมาณ พันปลายๆถึง สองพัน ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าธรรมดานะไม่ได้ว่าเป็นเสื้อที่มีความพิเศษอะไร ตอนนั้นก็รู้สึกแบบคือเราชอบฮาเล่เนาะเราขอแค่มีเสื้อฮาเล่เท่ๆใส่สักตัวก็โอเคแล้ว นี่ฮะ แล้วคราวนี้มันก็ลามมา <laughs> ลามมาขนาดนี้ คือ จริงๆก็ไม่เยอะนะครับคนอื่นเขาเยอะกว่านี้ เนี่ยผมจะบอกเลยเอกลักษณ์ของเสื้อฮาเล่นะเขาจะตอกปี เนี่ยแล้วก็ป้ายของเขานี่จะเป็นฮาเล่ชัดเจนเลยครับ อันเนี้ยบริษัท อาร์ เค อะไรเนี่ย Statesman In เอ่อ อันนี้ยี่ห้อนี้จะเห็นบ่อยนะฮะ อาร์ เค เนี่ย อาร์ เค เนี่ยเห็นบ่อยเลย นี่ครับเสื้อฮาเล่ตัวนี้จะเป็น ผ้าร้อยนะครับผมผ้าร้อยก็คือเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้ง อ่าจะบอกว่าจริงๆเสื้อฮาเล่ผ้าร้อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่ม เริ่มมาประมาณตั้งแต่ประมาณปี เท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมรู้นะมาประมาณปีเก้าสิบปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับที่เป็นเสื้อผ้าร้อย แต่ก็คือ ก่อนหน้านั้นก็คือยุคแปดสิบถึงเก้า เก้าสิบต้นๆเนี่ยจะเป็นผ้าห้าสิบเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ นี่ฮะแต่ละตัว นี่อย่างตัวนี้ อันนี้ปีสองพันนะครับ นี่ฮะบริษัทคร่าวๆก็จะมีที่ผมเห็นนะเนี่ยอันนี้อะไรอะ Holoback นี่ฮะ นี่ก็เป็นเสื้อยุคตั้งแต่ประมาณปีเก้า เก้าศูนย์ต้นเก้าต้นๆนะครับจะเป็นผ้าร้อยแล้ว เนี่ยเขาก็จะมีสกรีน ประมาณนี้ ผมว่าหลายๆคนนะที่ชอบในฮาเล่เนี่ยทุกคนต้องคิดเหมือนกันหมดแหละ ก็จะอยากได้ เสื้อฮาเล่เอาไว้ครอบครองสักตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่านี่อย่างตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ากล้องจะ <laughs> สั่นๆนิดนึงพอดีผมใช้มือเดียวนะถ่าย ตัวนี้นี่ นี่ เห็นไหมครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อาร์ เค เนี่ย State Startman ไหมอ่าอ่านประมาณนั้นแหละครับถ้าผมอ่านออกเสียงไม่ถูกก็โทษทีนะครับ นี่ฮะ แล้วเราจะเห็นยี่ห้อเนี้ยบ่อยๆเลยครับ Harness แล้วก็ อาร์ เค เห็นไหมฮะ Made in ยู เอส เอ นี่ครับ ผมจะใส่อยู่ประมาณเบอร์ M นะครับเบอร์ M หรือไม่ก็เบอร์ L อะไรประมาณนี้ นี่ฮะลาย ตัวนี้จะเป็นผ้าร้อยนะครับเนี่ยผ้าร้อยยุคต้นๆเนี่ยจะเริ่มประมาณปีนี้ ปี ผ้าร้อยก็คือ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับเดี๋ยวผม อธิบายง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จริงๆเขาจะเขียนบอกเลยนะครับว่า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหมครับ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ถ้าอย่างสมมุติว่าผ้าห้าสิบ ก็คือที่เขาเรียกว่าเสื้อ สาม ดี อะไรกันเนี่ยฮะที่เขาบอกเสื้อ สาม ดี ผ้าบาง นี่เห็นไหมฮะ อ่ะเนี่ยผมให้ดูตัวนี้แล้วกัน ลายหมูนะ นี่ เขาเรียกอะไรหมูสูบบุหรี่ครับผมนี่เห็นไหมฮะ อ่าปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รู้สึกยุค สาม ดี เนี่ย ตอนนั้นนี่ฮาเล่นี่เขาให้บริษัท สาม ดี EMBLEM นะครับผลิตเสื้อให้ เนี่ยฮะ สาม ดี EMBLEM หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ผมว่าผ้าบางน่าจะหมดไปในยุคมันนี่ฮะปีเก้าหนึ่งนี่แหละ เห็นไหมครับผ้าห้าสิบก็คือ โพลีเอสเตอร์ห้าสิบแล้วก็ cotton ห้าสิบ นะฮะ Made in ยู เอส เอ นี่ครับ อันนี้เบอร์ L นะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกเสื้อ สาม ดี เนี่ย ไซส์มันจะโหลดลงมาจาก จากไซส์พวกผ้า cotton ร้อยนะ เบอร์ L เบอร์ L ของเสื้อ สาม ดี เนี่ย ผมว่าขนาดก็พอๆกับ เบอร์ M ของผ้า cotton ร้อยนะครับนี่เห็นไหมฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีหลังนะ เนี่ยถ้าไม่มีหลังก็ถือว่าไม่แพงมากครับ ตอนนี้ สาม ดี ผมเหลืออยู่ตัวเดียวตัวนี้ เมื่อก่อนมีอยู่สามตัวนะก็ขายไปแล้ว ราคาขึ้นตลอดนะครับ ผมจะบอกว่าเสื้อ สามดี เนี่ยราคาแบบมีอนาคตนะ นี่ แล้วก็ ช่วงยุค ก็ผมมียุค เก้าสิบ หลายตัวนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าร้อยนะครับผม ผมชอบลายสมัยแบบยุค เก้าสิบ อ๋อ แต่ตัวนี้จะเป็นปี สองพัน แล้ว จริงๆ เพื่อนๆ บางคนอาจจะเคยเห็นผมใส่นะ แต่หลังๆ ผมเริ่มไม่ค่อยใส่แล้วครับเสื้อฮาเล่จะใส่เสื้อกลุ่มมากกว่า เนี่ย อันนี้เห็นไหมปี สองพันหนึ่ง ก็บริษัทนี้อีกตามเคยครับ Harness อาร์ เค Statement in Harley เห็นไหมครับ ผมชอบการสกรีนของเสื้อฮาเล่นะเขา ผมว่าเขาสกรีนดีมากเลยนะ เนี่ย แล้วผมจะจะชอบ เสื้อที่แบบสีออก fade fade หน่อย บางคนเขาไม่ชอบนะเขาจะไปย้อมให้ดำแต่ผมว่าผมชอบอย่างเงี้ย มันดูเก่าดีนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้มาขายเสื้อนะ <laughs> แค่มาให้อ่ามาเมาส์กันเกี่ยวกับเสื้อฮาเล่แล้วกันนะครับผม เนี่ยอย่างตัวนี้ฮะ อันนี้เบอร์ L ตัวนี้ปีอะไร เดี๋ยวผมลองดูปี ให้เพื่อนๆดูปีดีกว่า ผมว่าชอบเสื้อฮาเล่ประมาณยุค เก้าสิบ นะ ผมว่าลายมันลายมันสวยดี อ่า อันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เห็นไหมครับ Bad to the Bone นี่ เนี่ยสังเกตฮะ ลายยุค เก้าสิบ เขาจะประมาณนี้ เขาจะอ่าดูมีความวินเทจหน่อยๆ เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็เหมือนเดิมครับเนี่ย บริษัท Hanes ตัวนี้เบอร์ L เห็นไหมฮะ cotton ร้อย ก็คือผ้า สามดี ผ้าบาง ผ้า ห้าสิบอะครับผมจะหมดประมาณตั้งแต่ปี เก้าสิบเอ็ด นะ เท่าที่ผมเห็น ผมไม่เห็นแล้ว ช่วงประมาณเนี่ยปี เก้าสิบสอง ก็จะเป็นผ้าร้อยแล้ว คือยุคนั้นเนี่ยฮาเล่เขาให้บริษัท สามดี EMBLEM นะครับ เป็นคนผลิต แต่มีอีกอันนึงที่จะเป็นป้าย ป้าย สามดี เลย ถ้าเป็นพวกยุคประมาณยุค แปดสิบ นะฮะ ป้าย สามดี ที่เป็นสีดำๆ ผมว่าเพื่อนๆที่เขาเล่นเสื้อ สามดี ก็น่าจะรู้กันแหละ แล้วก็มันจะจริงๆฮาเล่จะมีเสื้อลายยุคยุค เจ็ดสิบ นะ แต่อันนั้นผมเข้าไม่ถึงนะคือราคาแบบโหดมากครับ ลายก็จะมีความแบบ โอ้วินเทจเลยฮะ ยุค เจ็ดสิบ แต่เท่าที่บ้านเราเล่นกันนะ เสื้อ สามดี ผ้าบาง ผ้า ห้าสิบอะครับผม ก็ผมสังเกตเขาก็จะเล่นกันอยู่ประมาณ อ่า ยุค แปดสิบ ซะเยอะ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ที่จะเป็นป้าย สามดี เนี่ยแต่ตัว ผ้าบาง สามดี เนี่ยผมมีตัวนี้ตัวเดียว นี่ ผมชอบ <laughs> เมื่อก่อนชอบลายผู้หญิงนะก็เลยซื้อ นี่ฮะ อันนี้ปีอะไร เสื้อฮาเล่เขาจะตอกปีนะครับอ๋อนี่ฮะ อันนี้ปี สองพันสิบสอง ถ้าเขามองว่าเสื้อตัวไหนเป็นเสื้อวินเทจเนี่ย ส่วนตัวผมมองนะ ผมว่าตั้งแต่ปี สองพัน ลงไป ผมมองว่าเป็นเสื้อวินเทจ แต่ถ้าตั้งแต่ สองพัน ต้นๆขึ้นมาเนี่ย ผมว่ายังไม่ใช่นะ ความรู้สึกผม เนี่ยฮะ Made in ยู เอส เอ นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะ ที่ผมเห็น อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร บา อะไรเนี่ย บาวาดูหรือเปล่าอ๋อเนี่ยประมาณนี้แหละครับ นี่ ลายก็ก็อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สเตอร์จิสนะครับผม ตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ตัวนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะ เนี่ยฮะ หลังก็จะเป็นสเตอร์จิส เซาท์ดาโกต้านี่ฮะ โอ้มีเยอะครับผม <laughs> จริงแต่แต่ถามว่าหลังๆผมไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะ ไม่ค่อยได้ใส่แล้วเนี่ยแต่แต่ชอบตัวนี้ฮะตัวนี้ลายสวย คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม <laughs> ก็มานั่งดูเสื้อกัน เห็นไหมฮะ เสื้อฮาเล่เขาจะเนี่ย อันนี้ก็อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ฮาเล่ก็จะคือเสื้อฮาเล่เนี่ย บางทีก็จะทำตาม shop เลยนะ อย่าง shop shop ในประเทศไทยใช่ไหมเขาที่เขาเป็นศูนย์ฮาเล่เขาก็สามารถทำเสื้อฮาเล่ขายได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีกฎเกณฑ์บังคับอะไรยังไงว่าจะต้องมาตรฐานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฮาเนสเนี่ยตัวนี้เห็นเนี่ยยี่ห้อนี้ผมเห็นบ่อยมากเลยนี่เห็นไหมฮะอันนี้ปีอะไรสองพันสี่หรอมั้งครับเนี่ยประมาณนี้อืมอ๋อตัวนี้หลังผมว่าหลังสวยดี เห็นไหมฮะเยอะเลย โอ้นี่ตัวนี้แต่แต่ผมชอบตัวนี้นะ ผมชอบลายมันเนี่ยยุคเก้าสิบเนี่ยผมชอบลายนกอินทรีมันจะดูแบบ เห็นไหมครับ ผมว่าตัวนี้ผมค่อนข้างใส่บ่อยนะเพราะผมชอบเป็นพิเศษเลย ตัวนี้ปีหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ อันนี้ปีเก้าห้าเนี่ยฮะฮาเนสเหมือนเดิมครับ เบอร์ เอ็ม นี่ตัวนี้ผมใส่บ่อยนะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าผมชอบจริงๆ แล้วสีมันเฟดกำลังสวยเลยครับ นี่และอันนี้อ่ะ อันนี้รูปหมา หมานี่ก็ชอบ ตัวนี้ผมก็ใส่บ่อย ตัวนี้ปี สองพันห้า ช่วงประมาณยุคปี สองพัน ต้นๆก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ลายก็ แต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ขึ้นไปผมไม่ ไม่รู้ดิ ผมว่าลายมันดู ใหม่ๆแล้ว เนี่ยตั้งแต่ยุค สองพัน ต้นๆ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้ผมว่าสวย แล้วแต่คนชอบนะครับ เนี่ย ฮาเล่เขาก็จะมีลายเนี่ย อย่างลายอีกลายหนึ่งก็คือจะเกี่ยวกับพวก ช็อป ช็อปฮาเล่ที่อยู่ตามแต่ละเมืองแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีโฆษณาของศูนย์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนลายข้างหน้าบางทีเราก็จะเคยเห็นซ้ำกันใช่ไหมครับ เนี่ย <laughs> เมื่อก่อนผมชอบลายแนวแนวผู้หญิงอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้พวกนี้คือซื้อ ซื้อมือหนึ่งนะฮะบางตัว แต่หลายตัวก็ที่เห็นมาก็จะเป็นเสื้อประมูลมาจาก ในเพจ Facebook เนี่ยแหละครับ บางทีผมก็ไปแอบประมูลแข่งกับเขามา นี่ อันนี้ปี สองพันสิบ เห็นไหมฮะ เสื้อฮาเล่เนี่ยเขาจะตอกปีอย่างนี้เลยครับ นี่ เนี่ยอ่าอันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะฮะ แต่ถ้าใส่สบายจริงๆผมว่าผ้าห้าสิบนะใส่สบายกว่า แต่เรื่องความคงทนนะครับ ผ้าร้อยยังไงก็ทนกว่าอยู่แล้ว ความ ในความคิดของผมนะ เขาก็เลย ทำผ้าร้อยเลยฮาเล่ก็เหมือนแบบ เริ่มทำผ้าร้อยแล้วตั้งแต่ประมาณปี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ข้อมูล <laughs> อ่ายังไงก็ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษทีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายนี้เท่าไหร่ นี่ฮะ เสื้อฮาเล่ เมื่อก่อนก็โอ้ยแค่คิดอยากจะมีแค่สักตัวสองตัวนะ ตอนยัง วัยรุ่นอยู่เนาะ เรายังไม่มีรถขี่ แค่มีเสื้อฮาเล่สักตัวนี่ก็รู้สึกแบบ ภูมิใจแล้วครับ เวลาเราได้เสื้อฮาเล่มาใส่สักตัว อันนี้ อันนี้ปี สองพันแปด ตัวนี้ผมก็ชอบนะ ผมว่า อันนี้หน้าสวยหลังสวยด้วย นี่เห็นไหมครับ นิวออร์ลีน สังเกตนะเขาจะเป็นชื่อรัฐ ชื่อเมือง ชื่อช็อปฮาเล่อะไรประมาณนี้แหละครับผม ลายด้านหลังนะ สังเกตเลยส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อ สาม ดี อะไรพวกนี้ฮะ ก็ราคาก็จะขึ้นอยู่กับ แต่พวกตระกูลหมูอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะแพงหน่อย ตอนนี้นี่หมูตะเข็บแตกกำลังมาแรงเลยนะ ราคาแรงมากครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลังด้วย ถ้าหลังสวยๆ เช่นเป็นหลังแบบ อ่า ธงไขว้อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็มีฟอนต์ขาว ฟอนต์แดง ฟอนต์เหลือง ราคาก็จะต่างกันไป แต่อันนั้นบางทีเก็บไม่ได้ครับ เพราะว่าราคามัน <laughs> ไม่ไหว ไม่มีตังค์จะเล่น ทุกวันนี้เสื้อ สามดี ฮาเล่บางตัวนี่ดีดไปถึง สามแสน แล้วนะ เท่าที่ผมเห็น หมูตะเข็บแตกนี่แหละ แล้วก็ไอหมู หมูชี้หน้า ตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมซื้อมือหนึ่งมานะ ถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกจะซื้อที่ตึกแดงหรือไงเนี่ย ตอนนั้นใช่ตึกแดงไหม ตอนเมื่อสักสิบ สิบเอ็ดปี สิบสองปีที่แล้ว นี่ฮะ ยี่ห้อนี้ ลายเนี้ยสวย เมื่อก่อนผมชอบลายผู้หญิงนะ <laughs> มันดูแบบคลาสสิกดีอะ อ๋อ อันนี้เป็นศูนย์ Red Round Harley-davidson ผมเคยดูช่องนี้นะ Red Round Harley-davidson ถ้าเพื่อนๆที่ดู YouTube น่าจะเคยเห็นนะช่องนี้ เนี่ย แล้วก็จะมีเนี่ย แต่พวกนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นผ้าแบบ ตัวนี้บางตัวก็จะไม่มี ผมประมูลมานะ บางตัวก็โดนป้ายบิน โดนตัดไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เยอะครับเสื้อ <laughs> ว่ามาเปิดให้ดูคงไม่ไหว เนี่ย อันนี้จะเป็นพวกเสื้อฮาร์เลย์ อันนี้พวก เนี่ย แขนยาว นี่ แล้วฮาร์เลย์เขาก็จะมีเสื้อ เสื้อ hood ด้วยนะ อ่า อันนี้ hood อันนี้ hood ฮาร์เลย์เลยนะครับ ของแท้นะ นี่ฮะ อันนี้อะไรครับ วิสคอนซิน บางตัวนี่ผมไม่ <laughs> ไม่ได้จับนานมากเลยนะ อันนี้ อ๋อ นี่แหละแบรนด์นี้ไง บาวา บาวาโด เนี่ย เสื้อ hood ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เขาทำ ถ้าอย่างคนที่เล่นฮาร์เลย์ผมคิดว่าน่าจะ นี่นะ อันนี้เป็นเสื้อของกลุ่มผมเองนะ Immortal เสื้อ Immortal นี่ก็สวยนะ ยิ่งปีเก่าๆนี่ ผมจะบอกว่าอยู่กับพี่บางคนที่เป็นสมาชิกเก่าๆเนี่ย เขามีเสื้อ Immortal แบบปีเก่าๆเยอะนะ เดี๋ยววันหลังนะผมจะไปถ่ายมาให้ดู <laughs> ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ยังไงคอมเมนต์กันได้นะว่ามีเสื้อฮาร์เลย์เก็บกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย ของผมก็มีอยู่ประมาณนี้ <laughs> ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวกลับมาพบกับผม boyharley ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ